ความจำเป็นของการคุมกำเนิดหลังคลอด การตั้งครรภ์ภายหลังการคลอดในเวลาที่เร็วเกินไป อาจเพิ่มโอกาสมดลูกบีบตัวไม่ดี เสียเลือดมากหลังคลอด ยาคุมกำเนิดชนิดฝัง เป็นยาคุมกำเนิดแบบชั่วคราวที่ออกฤทธิ์นาน สำหรับใช้ฝังตื้นใต้ผิวหนัง ตัวยาสำคัญเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกาย ยาคุมกำเนิดชนิดฝังมีลักษณะเป็นแท่งยาวขนาดเล็ก ประมาณเท่าก้านไม้ขีด สำหรับใช้ฝังตื้นใต้ผิวหนังบริเวณด้านในของแขนท่อนบน แท่งยาคุมกำเนิดจะปล่อยตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆและต่อเนื่อง ออกฤทธิ์คุมกำเนิดนาน สามถึงห้า ปี ซึ่งขึ้นกับแต่ละผลิตภัณฑ์ อาจจำแนกยาคุมกำเนิดชนิดฝังตามจำนวนแท่งยาออกเป็น สอง แบบ ในปัจจุบันดังนี้ หนึ่ง ยาคุมกำเนิดชนิดฝัง สอง แท่ง แต่ละแท่งมีตัวยาเลโวนอร์เจสเตรล เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ใช้คุมกำเนิดนาน สามถึงห้า ปี ขึ้นกับแต่ละผลิตภัณฑ์ การฝังแท่งยาและการเอาออกจะมีรอยแผลผ่าขนาดเล็ก สอง ยาคุมกำเนิดชนิดฝัง หนึ่ง แท่ง ลักษณะเป็นแท่งที่บิดงอได้ มีตัวยาเอทานอเจสเตรล หกสิบแปด มิลลิกรัม พร้อมอุปกรณ์สำหรับการฝังแท่งยา ใช้คุมกำเนิดนาน สาม ปี ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ ยาคุมกำเนิดชนิดฝังมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการตั้งครรภ์ มีโอกาสการเกิดตั้งครรภ์เพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเกิดการตั้งครรภ์น้อยกว่า หนึ่งใน หนึ่งพัน คนใน หนึ่ง ปีแรก การเริ่มฝังยาคุมกำเนิด การฝังแท่งยาคุมกำเนิดสามารถทำได้ในช่วงเวลาต่างๆ โดยมีรายละเอียดในข้อปฏิบัติแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง วันที่ต้องการ แต่ต้องมั่นใจว่าไม่ได้ตั้งครรภ์และผ่านการตรวจการตั้งครรภ์แล้ว หลังการฝังยาให้งดการมีเพศสัมพันธ์ หรือให้คุมกำเนิดด้วยการใช้ถุงยางอนามัย เป็นเวลา เจ็ด วัน สอง วันแรกของการมีประจำเดือน หรือภายใน ห้า วันนับจากวันแรกที่มีประจำเดือน สาม ทันทีหรือภายใน ห้า วันหลังการแท้งบุตร ไม่ว่าจะมีอายุครรภ์เท่าใด สี่ ทันทีหรือภายใน ยี่สิบเอ็ด วันหลังคลอด ในผู้ที่ไม่ได้ให้นมบุตร ห้า หลังคลอดหรือยังไม่ถึง หก เดือน ไม่มีประจำเดือนมาเลย และให้นมบุตรอย่างสม่ำเสมอตลอดมา ผลไม่พึงประสงค์ของยาคุมกำเนิดชนิดฝัง เมื่อฝังยาคุมกำเนิด อาจมีผลไม่พึงประสงค์ตรงบริเวณที่ฝังแท่งยา และผลต่อระบบทั่วไปในร่างกายดังนี้ หนึ่ง ผลไม่พึงประสงค์บริเวณที่ฝังแท่งยา เช่น เจ็บ บวม คัน ระคายผิว หรือรอยช้ำ เกิดการติดเชื้อและแผลเป็น สอง ผลไม่พึงประสงค์อื่น เช่น มีเลือดประจำเดือนออกมาผิดปกติ โดยเฉพาะในช่วงแรก แต่ต่อมาประจำเดือนจะค่อยๆน้อยลงและหายไป โดยไม่มีอีกเลยตลอดในช่วงที่ฝังยา แต่บางรายอาจมีประจำเดือนบ่อยและมานานขึ้น มีปวดศีรษะ เวียนศีรษะ เจ็บคัดเต้านม คลื่นไส้ ปวดท้อง อารมณ์แปรปรวน ซึมเศร้า รบกวนความรู้สึกทางเพศ ช่องคลอดอักเสบและแห้ง เกิดฝ้า สิว สะสมน้ำจนอาจจะทำให้เกิดการบวมน้ำ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ผมอาจบางลง หากเกิดการตั้งครรภ์ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นอกมดลูกได้มากกว่าปกติ ขั้นตอนการฝังยาคุม แพทย์จะทำรอยขนาดเล็กเพื่อกำหนดตำแหน่ง และแพทย์จะทำความสะอาดผิวหนังด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และฉีดยาชาบริเวณที่ใต้ท้องแขน แพทย์ใช้เข็มเปิดแผลขนาด ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร และสอดแท่งยาผ่านเข็มนี้เข้าไป ปิดแผลด้วยพลาสเตอร์เล็กๆ ตามด้วยผ้าพันแผลทับอีกชั้นหนึ่ง หลังจากเอายาคุมออก แผลจิ๋วไม่ต้องเย็บ ขอบคุณค่ะ